หลังจากที่กลับมาเป็นหนุ่มโสดเนื้อหอม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เดินหน้ารับงานรัวๆ ทรัพย์ไหลเข้ากระเป๋าแบบไม่ขาดสาย รายการต่างๆก็มีติดต่อให้เจ้าตัวไปร่วมเป็นแขกรับเชิญอีกมากมาย เรียกได้ว่าโสดแล้วปังของจริงล่าสุด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หลังมีคนสงสัยว่าเจ้าตัวรับงานกระหน่ำจนโกยรายได้ไปเกือบ สิบถึงยี่สิบ จริงหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยว่า ถามว่ามันถึงไหม มันก็อาจจะถึง แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็เยอะ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น เขาแค่พูดมาเฉยๆ ที่ถามว่าออกมาจากฝั่งนั้นแล้วปังขึ้น จริงๆ มันก็ไม่ได้ปังจากออกมาจากใครนะ มันน่าจะเป็นคนในสังคมคิดไป แล้ว เอฟ ซี เขาก็เมตตา ผมไม่กล้าคิดว่าออกมาจากที่ไหน แล้วดีขึ้นเพราะเราก็เป็นคนเดิมครับ ถามว่าปังขึ้นไหม ก็ยังไม่กล้าใช้คำนี้ แต่ว่าน่าจะดีขึ้น ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งครับ มีงานยุโรปติดต่อมาแล้ว เขาก็อยากได้ ถามมาในหลายๆงาน เอาแบบครบทีมบ้าง ไม่ครบทีมบ้าง แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะได้ไปครับ เรื่องวีซ่าผู้จัดเป็นคนจัดการอยู่แล้ว เพราะว่าคอนเสิร์ตคนไทยในยุโรปมีบ่อยอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลก ถามว่าปังแล้วจะอัพค่าตัวขึ้นไหม ก็ไม่ถึงแสนครับ จ้างได้ พอให้เด็กๆได้มีอาชีพ มีงาน มีคอนเสิร์ตออกในแต่ละวัน แต่อนาคตก็ไม่รู้ ถ้าเกิดคนมันเยอะก็อาจจะเพิ่มขึ้นครับ